นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางวันเพ็ญเศรษฐรักษาที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ นายสมบัติตรงเต๊ารองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นายอำเภอ ลงพื้นที่มอบวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกิน ให้กับตัวแทนเกษตรกรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตำบล ในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ และชมการฉีดวัคซีนให้กับโคกระบือ ช่วยเหลือเกษตรกรที่ฟาร์มบ้านสวยด้วยรัก เทศบาลตำบลโคกศรี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีผู้นำชุมชนและประชาชนให้การต้อนรับ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าตามที่เกิดการระบาดของโรคลัมปีสกินในโคกระบือซึ่งถือเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมการเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมป้องกันเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเป็นวงกว้างอีกทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยต่อสถานการณ์เป็นอย่างมากได้กำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนตนเองในฐานะกำกับดูแลกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งมีสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนมากจึงสั่งการให้ติดตามอย่างใกล้ชิดพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ความช่วยเหลือในด้านการสนับสนุนเวชภัณฑ์การใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นในพื้นที่น้ำยาฆ่าเชื้อและยารักษาโรคเพื่อยับยั้งการระบาดไม่ให้กระจายไปสู่พื้นที่ที่ยังไม่เกิดโรคทั้งนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เกษตรกรส่วนใหญ่เลี้ยงโคเนื้อเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจซึ่งมีการระบาดของโรคดังกล่าวทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนโดยในวันนี้ได้มีการมอบวัคซีนจำนวน สามพัน โดสเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินในเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
จากที่เรามากาฬสินธุ์คราวที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเรามีการพ่นยาร่วมกับทางกรมปศุสัตว์นะคะแล้วก็พี่น้องทางเกษตรและสหกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันที่จะไม่ให้เกิดโรค lumpy skin ในการแพร่ระบาดต่อไป วันนี้เราเอาวัคซีนโรค lumpy skin มาให้ทั้งหมด สี่พัน โดสนะคะแบ่งที่นี่ สามพัน แล้วไปอีก อำเภอประมาณ พัน โดสนะคะก่อนที่ทางกรมปศุสัตว์จะส่งวัคซีนเข้ามาเพราะเนื่องจากที่ว่า เป็นการช่วยแบ่งเบาทางกรมปศุสัตว์นะคะเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าตอนนี้โรคนี้ได้แพร่ระบาด จากที่เริ่มครั้งแรกเลยเนี่ยมาจากทางภาคอีสานเยอะแต่ตอนนี้ขึ้นไปเหนือลงไปใต้มากมายเลยนะคะเนื่องจากว่าการแบ่งวัคซีนเนี่ยมันก็ต้องเป็นการ กระจายวัคซีนกันออกไปแต่เราก็ยังรักษาเนื่องจากตอนนี้ ที่แรกเลยอ่ะเราไปดูจากโคนะคะแต่นี้โรค lumpy skin เนี่ยเนื่องจากกระบือเนี่ยมีหนังหนาแต่สิ่งที่เราจะต้องสมควรดูไว้ก็คือว่าเราก็ต้องฉีดยาป้องกันเอาไว้เพราะว่าตัวตัวหนึ่งเนี่ยหลายล้านมากเลยนะ จากวันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ กระบือของประเทศไทยตัวนี้ต่อไปจะเป็นกระบือที่สวยงามที่สุดเลยนะคะจะเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกจะต้องกลับมาดูว่ากระบือของประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีๆเลยอย่างที่เข้ามาที่ฟาร์มนี้นะเป็นฟาร์มที่สวยงามและดีมากนะและตอนนี้เรากำลังจัด จดทะเบียนอนุรักษ์ กระบือไทยนะเพราะว่าจะได้เชื่อมโยงแล้วก็ได้รักษาพันธุ์เพราะว่าเป็นที่ทราบดีว่าตอนนี้ พอกระบือไม่ได้ไถนาใช่ไหมคนก็จะห่างหายไปจากการที่ไม่ได้ค่อยเลี้ยงกระบือแต่ตอนนี้เรามีการรื้อฟื้นการเลี้ยงโคกระบือ พยายามเน้นเรื่องกระบือพื้นบ้านแล้วก็กระบือดั้งเดิมคือกระบือแต่ละแต่ละพื้นที่ก็มีข้อข้อดีนะฮะแล้วก็จากการปรับปรุงสายพันธุ์เป็นสิ่งที่ดีการปรับปรุงสายพันธุ์ของโคเนี่ย กระบือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยคิดว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ ไม่ทราบว่าเรามีการส่งออกในแต่แต่ก็เห็นมีการแอบแอบซื้อกันราคาตัวหนึ่งหลายล้านนะแล้วก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยหันมาเลี้ยงโคกระบือให้มากขึ้นนะคะเพราะว่า เนื่องจากว่าเรามีจะหลังจากการที่เราทำนาแล้วเรายังมีฟางเหลือนะฮะเราสามารถที่จะเอาฟางเนี่ยมาอัดแล้วก็เอามาเลี้ยงให้กับโคกระบือได้การปลูกหญ้าช่วงช่วงช่วงที่เราไม่ได้ไถนาอันนี้ก็เป็นการบำรุงดินได้อีกอย่างหนึ่งโรคลัมปีสกินจุดมุ่งหมายของตัวเราเองเราอยากให้หายไปจากในประเทศไทยเพราะว่า มันเป็นโรคอุบัติใหม่ก็จริงแต่เราไม่อยากให้มันอยู่กับเราเลยเราอยากให้มันหายไปตัวเองก็พยายามที่จะ ผลักดันให้มันออกไปนอกประเทศในเมื่อเราห้ามมันเข้ามายังไม่ได้ใช่ไหมฮะในการที่จะนำโรคนี้มาก็คิดว่าอันนี้คงจะเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดเลยผู้ที่ลักลอบเอาโคกระบือเข้ามาแล้วก็นำโรคลัมปีสกินนี้เข้ามาประเทศไทยก็คิดว่าทุกคนก็คงจะตระหนักดีเลยว่าท่านทำบาปให้กับเกษตรกรแล้วก็คนที่เลี้ยงปศุสัตว์ให้กับประเทศไทยค่ะ